นี่
ชื่อคลิปคือ ล้างแค้นให้เฮีย
เออคลิปนี้ล้างแค้น
นี่อยู่ในทำไมเฮียจะออกข้างนอกออกไม่ได้
วันนี้เราจะมาเอาคืนดาว TikTok
แม่
คือชีวิตเนี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นธนินตกใจเกิดมาไม่เคยเห็นธนินตกใจ
พญาควายพญาควายอ่ะ
สำหรับเฮียคำเดียวแล้วนะสว่างและเย็น
สว่างและเย็น
อย่าลืมกด subscribe
รู้สึกดีใจมากเลย
รู้สึกเป็นเรื่องงามยามดีเนาะ
เลิกงามยามดีมาก
ใช่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยโดนเข้ามา
อันนี้ให้โบใช่ไหมคะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ก็คือ ดีค่ะ
โอ้โหบอกเลยสุดปังอ่ะปริงกิงกองมากอ่ะนี่ดูทุกคนในรถโหยโคตรเท่อะรถสวยมากโบโอ้โหมีสโลปด้วย
เฮ้ยทุกคน
โอ้ยมีกล้องหน้ารถด้วยต่อไปนี้เรียกว่าโบเบนนะคะถึงขั้นต้องหยิบขึ้นมาถ่ายรถมึงชื่ออะไรนะ ชื่อสำลี ทำไมชื่อสำลีวะ
ไม่รู้ก็เห็นมันขาว
น้องสำลี ทุกคนคะมานี่มานี่คนมานี่คนมานี่คน
นี่ก่อน
เฮียเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าโบไม่ได้ล็อกรถโบไม่ได้ล็อกรถ
ไม่ล็อกรถเบนซ์เขา
หาอะไรทำดีกว่า
ถูกต้องหาอะไรทำมาก่อนดีกว่า
ไม่
คิดออกปะวะ
บิวคิดออกมานี่เราแอบหลังรถแล้วก็เดี๋ยว
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าให้แม่หรือใครก็ได้หลอกให้มันไปเดินนะยืนหน้ารถเราบอกไปดูเนี่ยมีสีแล้วเราบีบแต่ไอ้มันตกใจแน่นอน
โอเคไม่
ไม่เอาไปอยู่ในรถดีกว่า
เว้มันเชื่อบิวจบไป โอ้โหมันยังไม่มาโอ้โหท้าทายมากนี่ได้รถมาวันแรกไม่ยอมล็อกรถเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูเลยงั้นแกล้งแม่ก่อนแม่อยู่แกล้งแม่
ไม่ให้แม่มาอยู่หน้ารถหน่อยเฮียจะ
ไม่ตรงนี้ไม่เดี๋ยวแกล้งแม่ก่อน
ไม่เฮียเดี๋ยวก่อนฟังก่อนนะ เฮียไปหลอกให้แม่มาขึ้นรถเดี๋ยวดูแว่ข้างหลัง
เขาก็รู้ดิว่าเราไม่ได้ล็อกรถอ่ะเฮียขอก่อนได้ป่ะ
บีบแต่ก่อนได้ไหมอยากทำจริงๆ
แล้วจะบีบยังไงอ่ะ
เฮียเคยเห็นเขาทำกันอยู่
โอเคอ่ะงั้นบิวเป็น step ต่อไป ต้องมาแกล้งแม่เลยตอนนี้เนี่ยฉัน เหนื่อยไหม
สิ่งที่เธอทำอยู่
เฮียมาแล้วเฮียมาแล้วเฮียมาแล้ว เฮียชุดเฮียก็ลายขนาดนั้นแล้วเฮียต้องอยู่ในรถบิวบอกแล้วต้องลงมานั่งเฮียลากเบาะเข้ามาเราเฮียต้องมุดเข้าไปใต้นั้น
มุดเข้าไปเฮียมุดเข้าไป
ดูก็ก็ได้นี่เขาก็ไม่เห็นแล้ว
โอ้โห ตัวเองตัวเล็กมากนี่ให้ดูเป็นตัวล่อโอ้โห ไม่เฮียนอนลงไปแล้วเอื้อมมือเฮียต้องนอนเอาหัวพาดตรงนี้เฮียชอบคิดว่าคนอื่นไม่เห็นตัวเองนะฉลาดมากปิดไฟ
อันนี้ไม่เห็นแน่นอน
ไม่แล้วรถไม่ได้สตาร์ทแต่ดังเหรอ
น่าจะดังนะ
สภาพ ทำเชื่ออะไรวะเนี่ย บีบเลย
ไอ้เฮียไม่ดัง
ไอ้เฮียไม่ดังบอกแล้วว่าแต่ไม่ดัง
เปลี่ยนแผนใหม่ จะเอ๋ก็ได้
เฮียค่ะ แต่ไม่ดังทุกคนระฆังไม่ต้องตีก็ดังระฆังไม่ต้องตีก็ดัง
มาแล้ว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 
ตรงไหน
นี่เนี่ย
เข้ามาพี่บุ๊ก
ทำไมอ่ะ
โอ้ จะฆ่าแม่เหรอฆ่าแม่เหรอ
ไอพี่เมย์
อะไรนะถามจริงคิดอะไรไม่คิดว่าม้าจะหัวใจวายเหรอ
มึงดู
โอ้ไม่คิดหรอกมาหัวใจแข็งแรง
อย่าเล่นอย่างนี้นะ
มันผิดแผนพี่บุ๊กบีบแต่ไม่ดัง
แผน บีบแล้วไม่ดัง
ใช่พี่เห็นแล้วไงไม่ดังพี่ก็เลยว่าแม่เราไปเปิดดูในรถน่ะมันมีอะไรไม่รู้
แล้วพี่บุ๊กบอกแม่ว่าอะไร นี่เลยคนนี้คือสุดปังถ้าในหนังเรียกว่าคนนี้เป็นอะไรนะ
เขาเรียกว่า
เป็นอะไรนะเป็นตัวหลอก
ตัวล่อตัวล่อตัวล่อ
เออเฮ้ยแต่มันไม่เห็นเลยว่ะมันไม่เห็น
ไม่เห็น
มาจะเป็นพวกรู้ไหมเดี๋ยวไอโบมาไอ้นี้
ไอโบมาเดี๋ยวโบมา
ไอโบมา
ไม่อย่าทำกับม้าอย่างนี้อีก
บิวเข้าใจไหมหัวใจคนแก่แล้วอะ
ดูหน้าเขาดิ
เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะว่าใครเป็นคนคิดแต่
ใครคิด
งั้นแกล้งแม่ก่อนแม่อยู่แกล้งแม่เฮียไปหลอกให้แม่มาขึ้นรถเดี๋ยวดูแว่ข้างหลังเดี๋ยวดูแว่ข้างหลัง ไม่แต่ตอนแรกจะแกล้งไอโบโบไม่อยู่ก็เลยแกล้งม้า
โบไม่อยู่แกล้งแม่แทนไปเรียกธนินมันอยู่ไหน
โอ้โหบิวเรียกอันนี้มา
เนี่ยแกล้งเนี่ยแกล้ง คือชีวิตเนี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นธนินตกใจเกิดมาไม่เคยเห็นธนินตกใจเขาแกล้งตลอด
ไม่ เอาตรงป่ะ
อีน้องสำลีเนี่ยชื่อน้องสำลีนะ
ไม่มันตั้งใหม่แล้วสำลีเกิดของเฮีย
สำลีคือของเฮียชน
เอา
บอกมันไปแล้ว
อันนี้ชื่ออะไร
กัน
สโนไวท์สโนไวท์
ไม่ไอเนี่ยออกมาวันแรกนะทำคอนเทนต์ได้เลยหนึ่งคลิปแล้วเนี่ย
ใช่หนึ่งคลิปแล้วเนี่ย
มาแกล้งอันนี้ต่อแล้วบอก
มาเครียดมากเลยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้องเป็นแม่คราวนี้ต้องเป็นแม่
ไม่ธนิน ไม่ต้องเครียดมากธนินไอ้ป้ายเบนซ์อ่ะแม่ไม่
ไอ้ตาเบ้น
ไอ้ตา
ไอ้นี่
มันหลุดออก
เบนซ์อ่ะ
แม่งตัวจี๊ดเลยอ่ะเนี่ย
มา
มันเป็นแบบเนี้ยมันใช่เหรอแม่ไปกดโดนแล้วมัน
ใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้แม่โทรธนินกลัวม้า
ต้องเอาหัว
มาโทรดิมาโทรดิ
ไม่เครื่องไว้อยู่นี่
โอ้เฮียแม่งตัวจี๊ดว่ะ
ไหนคอยดูดิ
เฮียมันเป็นเจ้าของคอนเทนต์นี้เลยนะเนี่ย
ถูกต้อง
บ้านั่นหมาหัวใจวายมันจะคุ้ม
ความที่มันจนนะแม่มันเดินมาถึงบ้านจอดรถเองเสร็จปุ๊บมาเปิดรถเขาแล้วก็เอ้าไอโบไม่ล็อกรถ
ไม่มันเดินไปบอกบิวว่าอะไรบ้าเฮียบอกว่า
บิวแกล้งมันก็บ้ามันไม่ล็อกรถ
นี่เลยโบมฟังอยู่นะเอาให้หนักคนเนี้ย
มานี่มานี่แป๊บนึงได้ป่ะ มาเดี๋ยวนี้เลยโอเคครับรีบเลยครับมีเรื่องจะปรึกษาครับครับครับสวัสดีครับครับ
โอ้ พี่บุ๊กถ้าแผนแรกไม่สำเร็จบิวเป็นแผนสองนะ
ได้ค่ะ
บิวจะอยู่ในรถแล้วคือวันนี้เป็นคลิปไอ้นี่นะเฉพาะกิจมากไม่ได้ตั้งใจจะอัดเป็นคลิปไอ้นี่เซอร์ไพรส์วันเกิดบีบีดิฉันต้องมาอยู่ในรถที่ดิฉันไม่ได้อยากร่วมทำคอนเทนต์แต่ดิฉันตั้งใจกว่าคนคิดคอนเทนต์ตั้งใจกว่าคนคิดคอนเทนต์อีก
ไหม
เฮียรู้ป่ะธนินสายตาดีกว่าแม่อีกเฮียใส่เสื้อสีอะไรเฮียต้องถอดเสื้อออก
เหรอ
มันลายไปเงี้ย
ไม่เอาถอดเสื้อนี่ดูไม่ได้เลย
ไม่เฮียต้องนอนลงไปก่อนห้ามหน้าโดนแสง
เอาประตูไหนเอาประตูไหนเอาตัวนี้
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้เออประตูนี้มาแล้วนอน
เอาตัวนี้นะโอเค
นอนนอน
ยังไม่มา เร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นอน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 
จะดูมันอยู่ไหนแล้วอยู่นู่นอยู่บีบี
ไหนวะ
ยังแวะ
อ๋อกำลังมาแล้วตก
เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วทุกคน
เห็นไหมเฮียยังไงก็เห็นเฮียกางเกงเฮีย
เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว
รอตั้งนานเขินอะ
ผมเป็นคนไม่ตกใจอยู่แล้วผมตกใจแค่นั้นอะ
ไม่ตกใจอะไรเลย
ไม่ผมตกใจนะแต่ว่าแค่นั้นอะแค่ นั้นอะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ ไม่คนที่มันที่สุดอะคือไอโบ
เอาไงเอาให้หนักสิงั้นถ้าอย่างเงี้ยต้องเอาให้หนัก
ใช่ใช่
เอาให้หนักเลย
เลยนะ ประตูไม่ล็อก
ไม่เปิดกระโปรงวะเปิดกระโปรงเอาของเว้ยใส่มันไง
อ๋อ
แล้วก็แบบพอโบมาเปิดเนี่ยก็นี่ไงมาเดี๋ยวโบเอาให้ก็ได้
เออ
เปิดมาอย่างนี้แล้วก็ว้าอย่างนี้ชื่อคลิปคือ
ปัง
ล้างแค้นให้เฮีย
เออคลิปนี้ล้างแค้นให้
เพราะเฮียโดนมาเยอะ
ใช่
เฮียอยู่หลังรถไหมล่ะ
เดี๋ยวเฮียอยู่เองเฮียเป็นตัวถ่ายเอง
เออ
แล้วเราบิวด้วยการที่แบบเอาคลิปที่เฮียโดนแว่ประมาณ
เลย
4-5 คลิปอะ
เฮีย
ฮัลโหลอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จะมาได้ยัง
ไหน 2:30
โอ้โหรีบมาเลยเร็วๆเค้กบูดหมดแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวมานะจะจัดให้หนักเลยทุกคนพร้อมไหม
ได้
เอาให้หนักเลยนะคนเนี้ย คน
เดี๋ยวน้องมันตกใจนะ
คือวิ่งกลับบ้านอย่างไวเพราะว่าไอโบมันมาแล้วไม่มาเดี๋ยวมานั่งทำไปนั่งเล่นโทรศัพท์เนียนๆแบบนี้เลยนะบอกว่าเฮ้ยโบไปเอากระเป๋าดิไอ้แจ้มันไลน์มาเนี่ยบอกว่าให้
ให้เปิดท้ายบอกว่าเอากระเป๋าพรุ่งนี้แจ้มันจะไปถ้ำ
ไปเปิดให้มาหน่อย
ได้ได้
แล้วทำเป็นหงุดหงิดบิวเลยนะ
โอเค
นี่เพื่อความเนียนนะคะเราซ่อนรองเท้าก่อน
มันรู้ว่าเราใส่รองเท้าคู่นี้
เฮียแม่งไม่รู้งานเลยเนี่ย ที่เดิมๆเอ้า มาตอนไหนวะเฮียแม่งไม่รู้งานเลยไม่รู้งานเลย
ไอ้เหี้ย
ตกใจ
แม่งรู้ว่าเฮี้ยมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮียเข้าแล้วเฮียออกไม่ได้ออกไม่ได้
นี่อยู่ในทำไมที่จะออกขึ้นมาออกไม่ได้
วันนี้เราจะมาเอาคืนดาว TikTok
เฮียเอางี้ไหมเฮียออกแล้วเฮียพับเบาะลงมาดิเฮียจะได้มีพื้นที่แล้วเฮียทำอย่างนี้นี่ไงกระเป๋านี่ไงกระเป๋า เฮียทำอะไรเนี่ย ดูสภาพเฮียดิ
ไม่ปกติมันแกล้งเฮียมันแกล้งแค่50 วินะ
อันนี้เป็นชั่วโมงเลยนะพอมัน
ไม่เฮียผู้ถามหน่อยนะทำไมเฮียไม่นอนคว่ำ
เออ
แล้วก็แบบ ฮานี่อยู่ละฮานี่อยู่ละแต่เฮียต้องเสียงดังๆเลยนะเฮียแกะของมันออกหมดเลยอะ
นี่เอาออกได้ด้วย
สุดยอดเฮียแล้วบูจะแอบถ่ายอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นกล้องบิวแล้วเสร็จปุ๊บอะเฮียบอกว่า
ก็ไม่ยอมล็อกรถเนี่ย
แล้วเฮียหลอกอะไรก็ได้ให้มันเข้ามาในรถอะอีกทีหนึ่งแล้วบิวจะแว่มันอีกทีหนึ่งเข้าใจปะบอกว่าเฮ้ยขับไปหาแจ้ที่ออฟฟิศกันแกล้งแจ้
แล้วพอมันก็
เออ ใช่
เพราะว่าบิวบอกมันว่าบิวไปช้าหน่อยนะบิวออฟฟิศมันโทรมา
แล้วถ้ามันบอกว่าขับไม่เป็นอะให้มันนั่งเบาะนี้เฮีย เออโอเค
รู้แล้วก็แบบขับไปตลอดทางแล้วก็มันไม่รู้อ่ะ
เออขับไปตลอดทางเฮียแม่งเจ๋งว่ะ มาเร็วมาเร็วอุ้ยมันไปจอดนู่นเลยแม่งไกลมาก
เฮียแล้ว
โคตรเหี้ยอะไรเนี่ย
บิวมึงตดได้ไงเนี่ย แต่มันจะเห็นบิวแน่เลย
มายัง มันมายังไม่เห็น
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะ
เหยื่อเราเดินมาแล้วทุกคนเหยื่อเรามาแล้ว
ไหนวะ
มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้เหี้ย เฮียมันมาแล้ว เฮ้ยมันล็อกรถลุกก้มลงไปก้มลงไป
เย็ดแม่ไอ้สัตว์ล็อกรถ
ไอ้เหี้ยมันล็อกรถล็อกรถบิวกล้องก่อน
ไม่เห็นเว้ย
มันไม่เห็นมันโคตรโง่เลย
ไอ้ควายมันมาถึงมันล็อกรถมันเดินมาถึงมันล็อกรถเลยมันกลัวคนเข้ารถมัน
ใช่
ยิ่งตายใจ
เฮ้ยตายใจเลยอุ้ยโคตรคือบรมบอกพญาควายพญาควายอ่ะ นี่
เอาเร็ว
เฮียมาแล้วมันปลดล็อกแล้ว
โบเข้าไปเปิด มาไม่รู้ไปไหน
เสียงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
กูอุตส่าห์จะแกล้งมันไอ้สัส มึงก็เปิด
เฮียรถโบ พับโบแล้วมันทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะมันทำได้หมดเลย
หรือว่า พูดหน้า
มึงจะเปิดหลังก่อนทำไมแล้ว
ก็คือเจอใครที่แบบ เป็นหนักพ่อแล้วเจ้รู้ปะมันโทรมาแล้วก็แบบมีอะไรปะวะไม่แล้วจะเอากระเป๋าเนี่ยไปถ้ำนาคายิ่งงงใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยไม่เคย
ไม่งงมั้งวะกระเป๋ามันมีเยอะแยะ
ทำไมถึงไม่ใส่
ไม่ขำอะไรมาขำอะไรตอนมึงเปิดกระโปรงอ่ะไอ้เหี้ยเย็นเลย
ผมยังไม่นั่งทำไมล่ะทำไมคุณถึงไม่นั่งเพราะลมมันเย็นลมมันเย็น
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงที่เฮียจะเอาคืน
ไม่รู้สึกไม่มีความสามารถอะไม่มีความสามารถอะแล้ว
สำหรับเฮียคำเดียวแล้วนะสว่างและเย็น
สว่างและเย็น
เพราะลมมันเย็นลมมันเย็น
ดูนี่
อ๋อเดี๋ยวนี่ โอ้ของจริงจริงว่ะแม่งไม่รู้ มันน่าจะอยู่ตรง มันน่าจะอยู่ตรง
เดินเข้าไปก่อนแล้วบอกว่าแม่
เออไล่มันเอา
เขาเดินมา
กูให้สัญญาณกูก่อน
ได้ครับแม่ได้ครับ ครับในบ้านถึงแล้ว เนี่ยมาเนี่ย
เฮ้ยไม่ ออกจากนู้นแล้วก็เข้าไปในบ้านมันดิ
ไปทำอะไร
เห็นป่ะ ไม่ผมแค่สาธิตให้เฮียดูว่าของจริงมันคือยังไง ว่า
มึงหักหลังกูนะ อายว่ะไอ้เนี่ยอายจริงนะเนี่ย มึงหักหลังกูนะก็ปิดคลิปจนได้เนาะ
โอเคไปคลิปของจริง
ที่หัวใจเกือบวาย
มันคือของจริงเฮียผมแค่อยากจะสอนเฮีย
สอนว่าอะไร
ของจริงมันเป็นแบบนี้
ไอ้บูมันได้จริงๆนะเรื่องเนี้ยต้องให้นะ
คือมันทำอะไรของมันคือเป่าลูกโป่งปุ๊บอะนึกถึงหน้าเฮีย
เก่งจ้า
คือนึกถึงหน้าเฮีย
เห็นตัวเองแล้วรู้สึกไง
น่าเกลียดมาก